สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับมามี้แอนและก็น้องควีนกันอีกแล้วนะคะใน Queen Tube วันนี้เราสองคนมี
Queen Two
challenge ที่สนุกที่จะมาทำให้น้องๆทุกคนได้ดูกันอีกแล้วค่ะ เป็น challenge ที่มีชื่อว่า
Squishy vs Gummy Food.
ใช่ค่ะ Squishy vs Gummy Food เย้้
เย
น้องๆนะคะที่ชอบ Squishy นะคะจะต้องไม่พลาดนะคะมามีจะมีจัดกิจกรรมแจกรางวัลนะคะที่แฟนเพจนะคะ Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ไปกดติดตามให้ด้วยนะคะที่ Facebook Page Queen Tube ชื่อเหมือนกันกับช่องค่ะ
Two
อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีแจกสกุชชี่เร็วๆนี้เลย เย
ใช่ค่ะเย้
้ แล้วก็น้องๆนะคะที่ดูอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะมามีรอน้องได้ 5 วินาทีนะคะมามีรอ 5 วินาที เพียงแค่น้องแค่กดติดตามนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อที่คราวหน้านะคะ เวลาที่มีวิดีโอของพวกเรานะคะ น้องๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน
แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะไปปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มกระดิ่งค่ะ จากนั้นก็บอกว่าโอเค
5 วินาทีก่อนที่จะไปเริ่มทำ challenge กัน
ค่ะ 5 4 3 2 1
เย้ ขอบคุณมากค่ะ โอเค เราไปเริ่ม challenge กันดีกว่าเริ่มเลย
ในรอบที่ ตึ้งตึ้ง
เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
เย้
เย้ มาแล้วนะคะ มา ใครจะ
Rock paper scissors shoot stay.
Rock paper scissors shoes อะไรทำไม Rock paper scissors shoes
Rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Yeah. เดี๋ยวค่อยขออันนี้ วันนี้หนักอ่ะ
หนักเพราะจานหรือเปล่าคะ
โอเคเอาใหม่
หนัก
1 2 3
หนึ่งสองสาม ว้าว
สกุชี่
น้องวีได้สกุชชี่ส่วนของมามีนี่เป็นกัมมี่สตรอเบอรี
น้องควีนก็กิน่ได้นะเนี่ย
อ่ะกินเลย ใครได้อะไรก็กินอย่างนั้นนะคะ โอเคไหม ดูท่าทางควีนไม่โอเคนะ เดี๋ยวมามีขอกิน กัมมี่สตรอเบอรี่ดีกว่าน่ารักมากเล
น้องควีนอยากชิมบ้างอ่ะไม่เคยกินเลย
ยนี่กัมมี่สตรอเบอรี่เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
น้องอยากกินบ้าง
อยากกินไหมมามีให้ชิมมามีป้อนค่ะ ป้อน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 
สโลนะคะ อันใหญ่ด้วย กลิ่นไม่ใช่กลิ่นสตรอเบอรี่เลย
น้องๆชอบ challenge ที่หมามีกับน้องควีนทำหรือเปล่าคะ vs นั่น vs นี่ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกให้ด้วยนะคะ ว่าต่อไปอยากจะเห็นหมามีทำ vs อะไรอะไร vs อะไรนะคะ แต่ไม่ใช่แบบของที่คนเขาไม่กินกันนะคะ ไม่เอานะคะ
เย้
ใช่ มาแล้วมาแล้ว Rock
Rock paper scissors shoot
paper scissors shoes เย้ เปลี่ยน
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
หน
หนึ่งสองสาม
ึ่งสองสาม อะไรอ่ะ โอ้เหมือนกันเลย นี่ของหมามีนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเค้ก
เค้ก
เป็นแยมโรลนะคะสีฟ้า
ส่วนน้องควีนก็เป็นแยมโรล gummy ค่ะ
สกูชชี่ใช่ ของน้องควีนเป็น gummy นะคะนี่
น้องควีนจะชิมสีชมพู
สโลไหมคะ
น้องควีนว่าผงนี้น่าจะเป็นผงเปรี้ยว
สโลนะคะ พร้อมพวงกุญแจนะคะหมอมิไม่เข้าใจทำไมสกุชชี่เขาต้องมีพวงกุญแจมาให้ด้วย ถ้าเกิดว่าแบบ
กินเหม็นแต่อร่อย
ถ้าเกิดว่าเราแบบแขวนสกุชชี่เป็นพวงกุญแจแขวนไว้ ใครๆแบบเขาก็มาดึงออกไปง่ายดายนิดเดียวใช่ไหม มันไม่
หรือว่า เขาให้เอามาใส่ในรถแล้วก็เวลาเราเล่นหรือว่าเรารอใครอยู่ในรถเราก็เอามาบีบบีบ
แต่ถ้าเหมือนแบบน้องควีนเอาไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วน้องควีน
แขวนที่กระเป๋า
หายแน่นอนค่ะมามีรับรอง
รับรอง
กลับมาเหลือแค่พวงกุญแจค่ะสกุชชี่นี่ไม่อยู่แล้วแน่เลย
<laughs> ไม่อยู่
ใครเคยทำแบบนี้บ้างแล้ว หายใช่ไหมคะ
เย
เย้
้
เอามา Rock paper scissors shoes
Rock paper scissors shoot <laughs> เอาอันนี้ดีกว่าหนึ่
หนึ่งสองสาม
งสองสาม เย้
ว้าว
อุ้ย กลิ่นหอมมาก
หอมเนาะ ใครเคยมีสกุชชี่ชิ้นนี้แบบนี้บ้างคะ นี่ slow มาก เห็นไหม เอา <laughs> ส่วนคนนี้ยังแกะไม่ได้ ส่วนของน้องควีนเป็นไรลูก
โอเคอยู่
ส่วนของน้องควีนก็เป็นเค้กนะคะ เป็นเค้ก gummy
น้องควีนไม่ชอบกินแบบนี้น้องควีนชอบกินแบบอีกอันนึงอ่ะเป็นน้ำผลไม้
แบบไหนคะ
ลูกชอบกินอีกแบบอีกอันนึงแบบใสๆอ่ะ
กุชชี่ของมามี slow มาก น้องๆชอบกินเค้กอะไรกันมากที่สุดคะ มีเค้กหลายอย่างเลยนะ มีเค้กวานิลา เค้กช็อกโกแลต เค้กสตรอเบอรี่ เค้กมะพร้าวมีนะคะ ที่มามีชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือบราวนี่ มีชอบกินบราวนี่เค้กมาก ส่วนน้องควีนชอบกินอะไรลูก
สตรอเบอรี่ค่ะ
คือน้องควีนชอบกินเค้กสตรอเบอรี่นะคะ
เย
เย้้ มา อุ้ยทำไมผมเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม
Rock paper scissors shoot
Rock paper scissors shoes เย้ มามีเลือกอันนี้
หนึ่
หนึ
ง่สองสาม
งสอง สาม
เย้
ว้าว เป็นเบอร์เกอร์สกุชชี่นะคะ
แล้วคุณเป็นใจเย็นบาร์เกอร์
ยังไม่ใจแอนค่ะ แต่อันนี้ก็คือไซส์ใหญ่ที่สุดที่เราหาได้ในไทยตอนนี้นะคะ ต่างประเทศเขาจะมีไซส์ใหญ่เท่าเบอร์เกอร์จริงเลย แต่ว่าที่เมืองไทยไม่มี แต่อันนี้ มีที่เซเว่นนะคะ เมื่อก่อนมันจะมีอันเล็กกว่านี้ แต่ตอนนี้มันอันใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ
ได้นี่นะคะใส่ชีสเสร็จแล้วจากนั้นก็ ไป จากนั้นก็เนื้อ
ใช่เหรอมันไม่ว่ามะเขือเทศมากกว่า
เนี่ยนะ
อ้าวเหรอ
แล้วก็แฮมค่ะ
แฮมที่ไหนขนมปัง
<laughs> ขนมปังค่ะ
เอากิน อร่อยเลยใช่ไหม นี่ส่วนของมามีนะคะ เป็นเบอร์เกอร์ สกุชชี่เบอร์เกอร์ มันก็ slow เหมือนกันนะนี่ เห็นไหม slow เหมือนกันค่ะ
เย
เย้
้ Rock paper scissors shoot
Rock paper scissors shoot เย้ ไม่เลือกอันนี้
เนี่ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้
ว้าวมามีได้ นี่นะคะของมามีเป็นแตงโมกัมมี่ สีเขียวแดงน่ารักมากเลย ใครเคยทานกัมมี่แตงโมแบบนี้บ้างคะ
น้องควีนกินกับน้ำแข็งใส
เหรอ อ๋อที่โรงเรียนเหรอลูก ที่โรงเรียนน้องควีนมีขายนะคะ มามีจะชิมแล้วนะคะ ส่วนของน้องควีนนะคะเป็น
แตงโมสกุชชี่แตงโม
สกุชชี่แตงโม เฮ้ย หรือว่าเราต้องผ่าแตงโม
ไม่
โอ้ยอยากผ่าแตงโมดูอะ
แพงไหม
น้องๆคะ มีใครอยากรู้ไหมคะว่าถ้าผ่าแตงโมลูกนี้มาแล้วอะแตงโมสกุชชี่เนี่ย จะเจออะไรข้างใน ถ้าใครอยากรู้นะคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่ามีคนอยากดู เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้ามามีเห็นว่ามีคนคอมเมนต์อยากดูมาเยอะนะคะ คลิปหน้าจัดให้ค่ะ จัดให้เลย เราจะมาทรมานเจ้าสกุชชี่แตงโมอันนี้กัน ไม่เป็นไรนะคะ เย้ เราจะสวัสดีอะ น้องพีจูนน้องพีกับน้องพีจะสวัสดีอะ เพิ่งเจอกันแล้วสวัสดีอะ มา Rock paper scissors shoot เย้
Rock, paper, scissors, shoot!
เอามีเลือกอัน นี้
โอ้โอ้
หน
หนึ่งสองสาม
ึ่งสองสาม
เย้
ว้าว เป็นสับปะรดสกุชชี่นะคะของมามี
กามีสับปะร
อ๋อ
ด
ขน น้องควีนได้กัมมี่ slow มากค่ะ slow ระดับหนึ่งค่ะมามีจะไม่บอกว่ามากนะคะ ก็ slow ระดับหนึ่งค่ะ นี่ ใครเคยมีบ้างกันแล้วยังคะสกุชชี่สับปะรด น่ารักดีนะมามีว่าสีสันสวยงามควีนเป็นไรอ่ะ อร่อย รสชาติสับปะรดด้วย หอมได้รสสับปะรดด้วยค่ะ อร่อย แล้วก็ข้างในอ่ะ มันจะเป็นกัมมี่ใสๆนะคะ เนาะน้องควีนเนาะ นี่เห็นไหมคะ มันใสๆ โอเค คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่เวลาน้องควีนลงวิดีโอใหม่นะคะ น้องๆ ก็จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครเลย